โรงเรียนบ้านกล้อทอ เป็นโรงเรียนในโครงการพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตั้งอยู่เลขที่ 140 หมู่ 2 ตำบลแม่จัน อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก มีพื้นที่จำนวน 9 ไร่ ได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการให้เริ่มเปิดดำเนินการตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2478 โดยมีนายม้วนทองดีดำรงตำแหน่งครูใหญ่คนแรก ซึ่งมีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ปัจจุบันโรงเรียนบ้านกล้อทอ มีนายอดิศรบุญปานดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวลัคนาเกินศิลป์ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 54 คน มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 1,053 คน เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงติดตามผลการดำเนินงาน โครงการตามพระราชดำริและทรงเยี่ยมราษฎร เป้าหมายหลักที่ 1 เสริมสร้างสุขภาพของเด็กตั้งแต่ในครรภ์มารดา น้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูง ระดับชั้นอนุบาล สมส่วน 170 คน คิดเป็นร้อยละ 86.24 ระดับชั้นประถมศึกษา สมส่วน 406 คน คิดเป็นร้อยละ 77.20 ระดับชั้นมัธยมศึกษา สมส่วน 276 คน คิดเป็นร้อยละ 83.64 สมรรถภาพของนักเรียนส่วนใหญ่อยู่ในระดับดีและดีมาก เป้าหมายหลักที่ 2 เพิ่มโอกาสทางการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรียนต่อจำนวน 57 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เรียนต่อจำนวน 40 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เรียนต่อจำนวน 40 คน คิดเป็นร้อยละ 100 มีนักเรียนที่ได้รับทุนในพระราชานุเคราะห์จำนวนทั้งหมด 15 คน กำลังศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาจำนวน 6 คน จบการศึกษาในระดับอุดมศึกษาจำนวน 9 คน เป้าหมายหลักที่ 3 เสริมสร้างศักยภาพของเด็กและเยาวชนทางวิชาการและจริยธรรม เพื่อให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ทั้งวิชาภาษาไทย วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ รวมทั้งทักษะทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ควบคู่กับการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม เป้าหมายหลักที่ 4 เสริมสร้างศักยภาพของเด็กและเยาวชนทางอาชีพ เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้เรียนรู้อาชีพการเกษตรอย่างครบวงจร ตั้งแต่การผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การนำผลผลิตไปใช้ประโยชน์ และการจัดทำบัญชี งานอาชีพที่จำเป็นสำหรับชีวิตประจำวันให้เหมาะสมกับแต่ละช่วงวัย ตลอดจนมีลักษณะนิสัยและคุณธรรมจริยธรรม และอุดมการณ์สหกรณ์ได้แก่ การเลี้ยงไข่ไก่ เลี้ยงกบ เลี้ยงปลาดุก ปลูกผัก และสหกรณ์โรงเรียน เป้าหมายหลักที่ 5 ปลุกจิตสำนึกและพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชนในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้เรียนรู้ ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง เห็นความงดงาม เกิดความปิติยินดีที่จะศึกษา เป็นความรัก ความผูกพัน หวงแหนในทรัพยากรของตน ร่วมในกระบวนการอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน โดยการเข้าร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ ในโครงการปลูกป่าอนุรักษ์สร้างฝายชะลอล้อม เป้าหมายหลักที่ 6 เสริมสร้างศักยภาพของเด็กและเยาวชนในการอนุรักษ์ สืบทอดวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาติไทย เพื่อให้เด็กและเยาวชนมีความรู้ มองเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมและภูมิปัญญา ร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมของท้องถิ่นและวัฒนธรรมไทย กิจกรรมที่ดำเนินการได้แก่ กิจกรรมผ้าทอกะเหรี่ยง โครงการอาหารชุมชนโรงเรียนต้นแบบ เป้าหมายหลักที่ 7 การขยายพัฒนาจากโรงเรียนสู่ชุมชน เพื่อการขยายการพัฒนาจากโรงเรียนสู่ชุมชน ทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ ครอบครัว ชุมชน เกิดการพัฒนา ช่วยเหลือสนับสนุนการพัฒนาเด็ก เยาวชน และโรงเรียนไปพร้อมๆกัน กำลังอยู่ระหว่างการดำเนินกิจกรรม เป้าหมายหลักที่ 8 พัฒนาสถานศึกษาเป็นศูนย์บริการความรู้ เพื่อให้สถานศึกษาเป็นศูนย์บริการความรู้ให้แก่ผู้ปกครองและชุมชน ซึ่งสามารถถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีการพัฒนาให้แก่สถานศึกษาอื่นๆ เพื่อนำไปประยุกต์ให้เหมาะสมกับบริบทของแต่ละที่ สร้างความร่วมมือและเครือข่ายเชื่อมโยงระหว่างกัน กำลังอยู่ระหว่างการดำเนินกิจกรรม